เอาละครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับ วิชาศิลปะนะครับศิลปะพื้นฐานนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับวันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับทัศนศิลป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทัศนศิลป์น่ะคืออะไรนะครับ ความหมายของศิลปะและทัศนศิลป์นะครับศิลปะเนี่ย มีคนให้ความหมายว่า ผลแห่งความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่ได้แสดงออกมาในรูปลักษณ์ต่างๆนะครับให้ปรากฏซึ่งสุนทรียภาพหรือว่าความงามนะครับความประทับใจหรือความสะเทือนอารมณ์นะครับ ตามประสบการณ์รสนิยมแล้วก็ทักษะของแต่ละบุคคล นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีนักปราชญ์นะครับนักการศึกษาแล้วก็ท่านผู้รู้นะครับให้ความหมายของศิลปะไว้ว่าศิลปะเนี่ยคือการเลียนแบบธรรมชาติ คือการแสดงออกของบุคลิกภาพทางอารมณ์ของมนุษย์ คือการสื่อสารอย่างหนึ่งระหว่างมนุษย์ คือการระบายความปรารถนาในใจของศิลปินออกมาและการแสดงออกของผลงานด้านต่างๆที่สร้างสรรค์นั่นเองนะครับ จากความหมายและคำนิยามทางศิลปะที่ได้นำมากล่าวอ้างเมื่อกี้นี้นะครับจะเห็นได้ว่าผลงานที่เรียกกันว่าเป็นศิลปะเนี่ยจะมีทัศนะที่แตกต่างกันออกไปยากที่จะหาข้อสรุปที่แน่นอนหรือกำหนดลักษณะของงานศิลปะได้นะครับโดยในแต่ละยุคสมัยเนี่ย นักปราชญ์หรือว่าท่านผู้รู้ต่างๆเนี่ยก็ได้ให้ความหมายของศิลปะไว้ตามบริบท ของตนเองนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับกันในประการหนึ่งว่า ผลงานที่เป็นผลงานศิลปะจะต้องเป็นงานที่มี ความคิดสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่เกิดขึ้นมาเองนะหรือว่าง่ายๆก็คือจะต้องมีมนุษย์ที่เป็นผู้สร้าง นะครับจะต้องมีการสร้างสรรค์นั่นเอง คำว่าทัศนศิลป์ นะครับทัศนศิลป์หรือ Visual Art นะครับเป็นศัพท์ที่ได้รับการบัญญัติขึ้นมาในวงการศิลปะเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับจุดมุ่งหมายในการบัญญัติศัพท์ ทัศนศิลป์ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจำแนกความแตกต่างหรือแยกลักษณะการรับรู้ของมนุษย์ทางด้านศิลปะให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับผลงานทางด้านทัศนศิลป์เนี่ยจะถูกผนวกรวมเข้าและก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจิตรศิลป์นะครับจึงทำให้เกิดความเข้าใจว่างานทัศนศิลป์จะต้องเป็นผลงานที่มีความละเอียดปราณีตบรรจงและก็มีความงดงามเท่านั้น ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะกับมนุษย์นะครับ การสร้างสรรค์ทางศิลปะเป็นกิจกรรมพัฒนาสติปัญญาและก็อารมณ์นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในสังคมมนุษย์เท่านั้นนะถึงแม้ว่าในหมู่สัตว์บางชนิดนะครับก็จะมีกิจกรรมในลักษณะทำนองเดียวกัน กับที่มนุษย์ได้กระทำนะครับแต่เราก็ไม่อาจนับว่าเป็นงานศิลปะได้นะครับ เนื่องจากกิจกรรมเหล่านั้นมักจะถูกสร้างขึ้นมาโดยความบังเอิญหรือเกิดจากสัญชาตญาณของสัตว์นั่นเองนะครับ ซึ่งมักจะมีเป้าหมายเพื่อป้องกันอันตรายการดำรงเผ่าพันธุ์หรือว่าเพื่อการดำรงชีวิตรอดเป็นหลักนั่นเอง การสร้างสรรค์ ศิลปะของมนุษย์เชื่อว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยโบราณตั้งแต่ยุคหินหรือประมาณ ห้าแสนกว่าปี ที่แล้วนะครับ นับตั้งแต่เมื่อครั้งที่บรรพบุรุษของมนุษย์เนี่ยยังเป็นพวกเร่ร่อนอาศัยอยู่ตามถ้ำ นะครับดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์นะครับหาของป่ามาเป็นอาหารนะครับผลงานศิลปะถ้าไม่นับพวกเครื่องมือเครื่องใช้นะครับอันดับแรกๆก็จะเป็นพวกภาพวาดที่ปรากฏอยู่ตามผนังถ้ำ นะ เช่นภาพวาดวัว นะครับ ในฝรั่งเศสนะครับที่อยู่ในถ้ำนะครับ ภาพสัตว์ต่างๆช้างม้าวัวควายกวางอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยจะเห็นว่าศิลปะมีความเกี่ยวพันกับมนุษย์ในแง่ที่เป็นผลงานหรือวิธีการแสดงออกเพื่อตอบสนองอารมณ์ของตนเองนะครับอาจจะเป็นความประทับใจความซาบซึ้งใจหรือเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับหรือเพื่อชื่นชมและศรัทธาโดยผลงานศิลปะแรกๆของมนุษย์เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเกิดจากแรงบันดาลใจของมนุษย์ที่มีผลต่อความงามทางด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ จากนั้นนะครับจึงถ่ายทอดความประทับใจนั้นออกมาเป็นผลงานศิลปะโดยจะเป็นงานประเภทจิตรกรรมและก็ประติมากรรมอย่างง่ายๆนะ ประเภทของงานทัศนศิลป์ นะครับ เราแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับก็คือจิตรกรรม จิตรกรรมนี่คือภาพวาดภาพเขียนนะครับประติมากรรมนะครับก็จะเป็นงานปั้นนะครับมีแบบนูนต่ำนูนสูงแล้วก็ลอยตัวนะครับงานสถาปัตยกรรมนะครับก็จะเป็นงานก่อสร้างนะครับซึ่งก็จะมีแบบเปิดและแบบปิดนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือภาพพิมพ์ นะครับภาพพิมพ์นี้เดี๋ยวว่ากันนะครับเรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับงานจิตรกรรม งานจิตรกรรมนะครับหมายถึงการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์บนพื้นระนาบด้วยวิธีการลากการขีดเขียนการระบายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีฝุ่นสีน้ำมันหรือสีอื่นๆนะครับลงบนพื้นผิวที่มีความราบเรียบเช่นกระดาษผ้าใบ ผนังแผ่นไม้ เพดานนะครับหรือผิววัสดุอื่นๆ เพื่อให้เกิดเรื่องราวและก็ความงามตามความนึกคิดของผู้วาด จิตรกรรมเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสอง ลักษณะนะครับลักษณะแรกเรียกว่าภาพวาด นะครับหรือว่า drawing นะภาพวาดเนี่ยเป็นศัพท์ทางทัศนศิลป์ที่ใช้เรียกการวาดเขียนวาดเส้นแบบสองมิติ นะครับ คือมีเพียงด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวเท่านั้นนะครับโดยใช้วัสดุต่างๆเช่น สีดำ นะดินสอ ชอล์กถ่านเกรยองนะครับ ลักษณะที่สองนะครับก็คือภาพเขียนหรือว่า painting นะครับภาพเขียนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการสร้างงานแบบสองมิติบนพื้นระนาบด้วยสีสันหลากหลายสี นะครับ ลักษณะการเรียกชื่อเนี่ยก็จะเรียกตามวัสดุที่นำมาใช้เป็นสีนะครับเช่น การเขียนภาพด้วยสีน้ำการเขียนภาพด้วยสีน้ำมัน นะครับการเขียนภาพด้วยสีอะคริลิกนะครับ งานทัศนศิลป์ประเภทต่อไปนะครับก็คืองานประติมากรรมนะครับ ประติมากรรมหมายถึงการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ที่เกิดจาก วิธีการปั้นแกะสลักการหล่อการเชื่อมนะครับหรือกระบวนการอื่นที่ทำให้เกิดรูปร่างรูปทรงมีลักษณะเป็นสามมิตินะครับก็คือมีด้านกว้างด้านยาวและมีด้านหนาเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งงานประติมากรรมเนี่ยเราจำแนกออกเป็นสามลักษณะนะครับลักษณะแรกก็คือประติมากรรมแบบนูนต่ำงานประติมากรรมแบบนูนต่ำนะครับเป็นการปั้นหรือแกะสลักลง บนพื้นผิวนะครับโดยให้ภาพที่เกิดนูนขึ้นมานั้นน่ะ นูนขึ้นมาเพียงเล็กน้อยจากพื้นผิวหรือว่าพื้นหลัง นะครับ โดยอาศัยแสงเงาช่วยทำให้เกิดความรู้สึก ลึกตื้นนะครับในการมองเห็นนะครับภาพนูนต่ำก็อย่างเช่นบนเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ เหรียญสตางค์นะครับก็จะเป็นลักษณะของงานนูนต่ำ นั่นเองนะ ต่อไปงานประติมากรรมแบบนูนสูงนะครับ เป็นการปั้นแกะสลักนะครับให้รูปที่ต้องการเนี่ยนูนขึ้นมาจากพื้นหลังมากกว่าครึ่งหนึ่งหรือว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของตัวชิ้นงานนะครับซึ่งจะมีความลึกมากกว่านูนต่ำ นะ ลักษณะของงานประเภทนูนสูงนะครับเราจะเห็นได้จากฐานของอนุสาวรีย์นะครับ บนประตูไม้แกะสลักอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลักษณะของงานนูนสูงนะครับแล้วก็งานประติมากรรมอีกอันนึงนะครับก็คือแบบลอยตัวนะครับ แบบลอยตัวเนี่ยจะเป็นงานปั้นหรือการแกะสลักนะครับที่สามารถมองเห็น ได้รอบทิศทางนะครับ รอบด้านนะไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างนะครับเป็นงานที่ มองเห็นได้รอบทิศทางนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่นพระพุทธรูปรูปปั้น นะครับอนุสาวรีย์อย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลักษณะของงานลอยตัว งานทัศนศิลป์ประเภทที่สามนะครับก็คืองานสถาปัตยกรรมนะ งานสถาปัตยกรรมเนี่ยหมายถึงศิลปะแห่งการก่อสร้างนะครับ ที่ทำขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการในด้านวัตถุจิตใจ มีลักษณะเป็นสิ่งก่อสร้างนะครับมีความงดงามนะครับซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆนะตั้งแต่การออกแบบการเขียนแบบการก่อสร้างรวมไปถึงการใช้งานนั่นเอง นะครับ ลักษณะของงานสถาปัตยกรรมนะครับแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับลักษณะแรกเรียกว่างานสถาปัตยกรรมแบบแบบปิดนะ แบบปิดเนี่ยหมายถึงสถาปัตยกรรมที่มนุษย์นะครับไม่สามารถจะเข้าไปใช้ประโยชน์ด้านในของตัวอาคารหรือสิ่งก่อสร้างนั้นได้นะครับจึงจัดว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบปิดนะครับอยากยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น เจดีย์นะครับมนุษย์สามารถเข้าได้นะครับ เจดีย์บางที่เนี่ยมนุษย์สามารถเข้าได้แต่ ไม่สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์อะไรมากมายได้นะครับส่วนงานสถาปัตยกรรมอีกแบบหนึ่งเรียกว่าแบบเปิดนะครับซึ่งแบบเปิดเนี่ยลักษณะก็คือมนุษย์นะครับหรือว่าคนเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะครับสามารถเข้าไปทำกิจกรรมได้ไปอยู่ไปประกอบพิธีกรรมได้นะครับเช่นโบสถ์วิหาร นะครับ ศาลาอาคารแม้แต่อาคารเรียนนะครับก็จัดเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดนะครับ พวกเราต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะครับถ้าอาคารเรียน เป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดถ้าอาคารเรียนล็อกเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดอยู่นะครับไม่ใช่สถาปัตยกรรมแบบปิดนะ สถาปัตยกรรมแบบปิดคือใช้ประโยชน์ไม่ได้นั่นเองนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือภาพพิมพ์นะครับภาพพิมพ์เนี่ยหมายถึง ผลงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีการกดแม่พิมพ์ให้ติด บนกระดาษนะครับโดยใช้แม่พิมพ์ชนิดต่างๆนะครับเช่นแม่พิมพ์ไม้แม่พิมพ์โลหะแม่พิมพ์แบบอื่นๆนะครับแม่พิมพ์ที่มาจากธรรมชาติเป็นต้นนะครับ ซึ่งแม่พิมพ์เหล่านั้นเนี่ยศิลปินให้ ได้ออกแบบสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ทั้งนี้นะครับการพิมพ์ภาพนั้นจะต้องมีแผ่นพิมพ์ที่ใช้เป็น แบบอย่างในการพิมพ์ซึ่งเราสามารถเลือกใช้วัสดุต่างๆนำมาทำเป็นแม่พิมพ์ได้นะครับเช่นใบไม้กิ่งไม้กระดาษไม้ก๊อก กระดุมขวดเป็นต้นนะโดยวัสดุที่จะนำมาทำเป็นแม่พิมพ์ได้ดีนั้นนะครับจะต้องมี ร่องลึกนะครับน้อยไปจนถึงมากนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับรอยนูนนะครับ ก็เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับภาพพิมพ์นะครับเราจำแนกตามชนิดของแม่พิมพ์นะครับแบ่งได้เป็นสี่ลักษณะนะก็คือภาพพิมพ์ผิวนูน ภาพพิมพ์ร่องลึกภาพพิมพ์พื้นราบแล้วก็ภาพพิมพ์ฉากนั่นเอง สิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์นะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับ เยอะแยะมากมายนะ สิ่งแวดล้อมตามตามธรรมชาติก็ต้นไม้ ดอกไม้ ใบไม้ น้ำตกภูเขา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นก็โต๊ะเก้าอี้ คอมพิวเตอร์ พัดลม ทีวี ไมโครโฟน นะครับ เหล่านี้ทั้งนั้นนะครับ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติในทางศิลปะเนี่ยถือมีความสำคัญ ถือว่ามีความสำคัญที่พอจะสรุปได้ดังนี้ นะครับ หนึ่งนะครับ เป็นแหล่งกำเนิดสรรพสิ่งนะ ธรรมชาติเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดอันยิ่งใหญ่ของสิ่งต่างๆมากมายนะครับ ก่อให้เกิด รูปของสิ่งมีชีวิต และก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับ สีสันต่างๆนะ เกิดรูปทรง เกิดสีสันนั่นเองนะครับ สองนะครับ เป็นแหล่งสร้างระบบระเบียบนะ ธรรมชาตินะครับ นอกจากให้กำเนิดสรรพสิ่งบนพื้นโลกนะครับ ให้เกิดขึ้นแล้วนะ กลไกธรรมชาติบางอย่างยังยับยั้ง จัดแบบแผนสิ่งต่างๆนะครับ ให้ให้เกิดระบบระเบียบ นะครับ มีความสมดุล นะ มีเอกภาพ แล้วก็มีความงดงามนะครับ ข้อสามนะครับ เป็นแหล่งทำให้เกิดความสนใจนะครับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละโอกาสจะปรากฏด้วยรูปทรงสีสันพื้นผิวนะครับ เส้นสายอย่างน่าสนใจนะครับ มีความหมายด้วยตัวของมันเอง นะรูปลักษณะที่มองเห็นได้ทั้งหลายข้างต้นนะครับ ไม่ว่า มีส่วนช่วยกระตุ้นให้มนุษย์เกิดความรู้สึกชื่นชม พึงพอใจ ตลอดจนเกิดความรู้สึกต่างๆนะครับ ทั้งนี้นะครับสิ่งแวดล้อมจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์โดยทำให้เกิดแรงบันดาลใจหรือเกิดความประทับใจแก่ผู้คนนะครับ เช่น ดอกไม้ผลิบานออกหลากหลายสีสันนะครับ ดวงอาทิตย์สาดแสงสีทองตอนใกล้ลับขอบฟ้านะครับ ท้องทุ่งนามีต้นไม้ต้นข้าวเขียวขจีนะครับ เรือประมงริมชายฝั่งทะเลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ความประทับใจนี้นะครับ เป็นแรงผลักดันหรือกระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยพยายามถ่ายทอดสิ่งที่ตนเองพบเห็นนะครับ แล้วก็มีทัศนะว่ามีความงามตามมุมมอง นะครับ สร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานทัศนศิลป์แบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพภาพวาดภาพพิมพ์ หรืองานแกะสลัก นะครับ ทัศนศิลป์กับสุนทรียภาพ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าสุนทรียภาพเนี่ยคืออะไร สุนทรียภาพนะครับ หมายถึงความเข้าใจนะความรู้สึกของแต่ละบุคคลที่มีต่อความงามในธรรมชาติหรือในงานศิลปะ นะครับ สำหรับผลงานทัศนศิลป์เนี่ยก็เป็นผลงานที่ทำให้เกิดสุนทรียภาพอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงความงดงามนะครับ มนุษย์แต่ละคนเนี่ยจะเกิดสุนทรียภาพไม่เท่ากันนะครับ เราอาจจะมองเห็นภาพหนึ่งภาพนะครับเหมือนภาพตัวอย่างที่ครูเอาขึ้นให้ตรงนี้นะครับเราอาจจะเห็นภาพหนึ่งภาพเนี่ยบางคนชอบ บางคนไม่ชอบ บางคนบอกว่ามันสวย บางคนบอกว่ามันไม่สวย นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นจาก ประสบการณ์นะครับในการรับรู้ผลงานทัศนศิลป์ของแต่ละบุคคลนั่นเอง เมื่อเรามีทักษะในการพิจารณางานทัศนศิลป์นะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ย มีความรู้นะครับแล้วก็เข้าใจถึงความงามแล้วก็เกิดสุนทรียภาพต่อผลงานเนี่ยได้อย่างชัดเจนแล้วก็มากยิ่งขึ้นนั่นเอง คุณค่าของงานทัศนศิลป์เนี่ยเราแบ่งออกเป็นหกประการนะครับซึ่ง งานทัศนศิลป์เนี่ยมีคุณค่าต่อมนุษย์มากมายหลายประการนะครับ เราแบ่งออกเป็นหกข้อเนาะด้านแรกก็คือด้านที่อยู่อาศัยนะครับ ทัศนศิลป์เนี่ยช่วยทำให้ที่อยู่อาศัยของมนุษย์เนี่ยมีความสวยงาม นะครับสะดวกสบายต่อการ พักอาศัยมากขึ้นนะครับจากเดิมที่เคยอาศัยอยู่ตามถ้ำตามผาเนาะหรือในป่านะครับก็เกิดความรู้นะครับทางทัศนศิลป์เนี่ยมาเป็นปัจจัยในการสร้างที่พักอาศัยอย่างง่ายๆนะครับโดยใช้วัสดุธรรมชาติ จนพัฒนามาเป็นอาคารบ้านเรือนรูปแบบต่างๆดังที่เห็นในปัจจุบันนั่นเอง ด้านที่สองนะครับการพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ทัศนศิลป์เนี่ยมีส่วนในการพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ให้มีรูปร่างที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับสะดวกต่อการใช้สอยนะครับมีความคงทนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้นั้นจะเป็นผลิตจาก ธรรมชาติงานหัตถกรรมหรืองานอุตสาหกรรมก็ตามนะครับ สามนะครับสร้างความพึงพอใจให้กับอารมณ์ของมนุษย์นะ ทัศนศิลป์เนี่ยช่วยโน้มน้าวทำให้จิตใจของคนเราเนี่ยมีความรักต่อความงดงาม นะครับส่งผลทำให้จิตใจเนี่ยผ่อนคลายนะครับอารมณ์ผ่อนคลายเกิดอารมณ์สุนทรี ช่วยทำให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้กับสังคม ไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและทำให้คนในสังคมเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข นะครับ ด้านที่สี่นะครับช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติ ธรรมชาติส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความงดงามอยู่ในตัวของมันนะครับถ้ามนุษย์เนี่ยมีความรักต่อความงามของธรรมชาตินะครับมนุษย์ก็จะหวงแหนปกป้อง แล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ด้านที่ห้านะครับถ่ายทอดความรู้สึกที่เป็นสากล หรือว่าเป็นกลางนะครับ ทัศนศิลป์เนี่ยช่วยถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกความซาบซึ้งประทับใจให้กับผู้คนที่แม้จะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างเผ่าพันธุ์ ให้รับรู้ร่วมกันได้นะครับ เพราะทัศนศิลป์เนี่ยเปรียบเสมือนภาษาสากลที่ผู้คน ทุกส่วนของโลกสามารถสื่อความหมายเข้าใจตรงกันได้นั่นเองนะครับ และคุณค่าของทัศนศิลป์ด้านสุดท้ายนะครับคือการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นะ มนุษย์ได้นำความรู้ทางด้านทัศนศิลป์เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับศาสตร์ต่างๆกับสหวิทยาแขนงต่างๆนะครับเพื่อทำให้เกิดความงามหรือเพื่อถ่ายทอดความรู้ในศาสตร์แขนงนั้นๆนะครับทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับตลอดจนนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้นะวัตถุประสงค์ในการศึกษาสาระทัศนศิลป์นะครับการศึกษาสาระการเรียนรู้แกนกลางทัศนศิลป์ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเป็น นักสร้างงานศิลปะชั้นเยี่ยมหรือว่าเป็นศิลปินชั้นยอดแต่อย่างใดนะครับแต่มุ่งหวังเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับมีจินตนาการทางศิลปะรู้จักชื่นชมความงดงามนะครับความมีคุณค่าของผลงานต่างๆที่มนุษย์ได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับซึ่งได้ช่วยให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้มีจิตใจงดงามมีความฉลาดทางอารมณ์นะครับ มีสมาธิมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะครับมีคุณ สุขภาพสมดุลกันนะครับซึ่งสามสามารถสรุปวัตถุประสงค์โดยรวมในการศึกษาได้นะครับดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ให้รู้วิธีสื่อความคิดจินตนาการความประทับใจของนักเรียนให้ออกมาเป็นผลงาน ทางด้านทัศนศิลป์ตามประเภทที่นักเรียนถนัดหรือสนใจโดยใช้วัสดุอุปกรณ์เทคนิควิธีการต่างๆ ทั้งนี้ผลงานที่สร้างสรรค์ออกมาจะต้องสื่อความหมายให้ผู้อื่นรับรู้อย่างที่ตนต้องการได้ สองนะครับ ให้รู้จักคิดริเริ่มใช้เทคนิควิธีการใหม่ๆในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ที่ตนเองถนัดนะครับและสนใจด้วยการนำความรู้เกี่ยวกับทัศนศิลป์และองค์ความรู้องค์ประกอบศิลป์มาประยุกต์ใช้นะครับ สามนะครับ ให้รู้จักใช้กระบวนการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์โดยสามารถระบุใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆได้อย่างเหมาะสม และมีความรับผิดชอบต่อตนเองชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ สี่นะครับ สามารถแสดงออกถึงความรู้สึกในการรับรู้ความงามทางทัศนศิลป์จากประสบการณ์จินตนาการของตนเอง โดยใช้แนว โดยใช้แนวทางการพิจารณาความงามทางศิลปะในแขนงที่นักเรียนมีความสนใจนะครับ ห้านะครับ สามารถแสดงความคิดเห็น อธิบายความหมายและจำแนกความแตกต่างของ ทัศนศิลป์ที่ตนเองชอบได้โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานขององค์ความรู้ทางด้านทัศนศิลป์นะครับ ไม่ใช่เกิด จากอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ หกนะครับ นำความรู้ทางทัศนศิลป์ที่นักเรียนถนัด หรือสนใจเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับวิชาอื่นๆนะครับเช่นวิทยาศาสตร์สังคมศาสนาและวัฒนธรรมภาษาไทย การงานอาชีพเป็นต้นนะครับ รวมทั้งนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ เจ็ดนะครับ มีความรู้ความเข้าใจ เจ็ดนะครับมีความรู้ความเข้าใจว่าความเชื่อทางวัฒนธรรมเนี่ยมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ประเภทต่างๆของมนุษย์ นะครับ และแปดนะครับ ทำให้เกิดความซาบซึ้งเล็งเห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทยที่บรรพบุรุษที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ไว้นะครับ รวมทั้งมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์และพัฒนางานทัศนศิลป์ต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาใน บทที่หนึ่งนะครับเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์นะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย